สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องโอม story รถไถซิ่งนะครับ วันนี้พามารีวิวรี รีวิวเกียร์ รีวิว หางใหม่นะครับ หางชื่อหาง บิ๊กจิวนะครับ บิ๊กจิว จะรีวิวหางพร้อมระบบเกียร์นะครับ นี่นะครับ ใส่เครื่องรถ สิบแรงนะครับ สิบแรงครับ อาร์ สี่ร้อยนะครับ นะครับ หางบิ๊กจิวนะครับ เดี๋ยวพามาดูระบบเกียร์ครับ นี่คือระบบเกียร์นะครับ เป็นล็อกนะครับ ล็อกที่หนึ่งล็อกที่สองล็อกที่สาม นะครับ เป็นเกียร์นะครับ นี่คือเกียร์ว่าง เกียร์ว่างนะครับ นี่คือเกียร์ นี่คือเกียร์ถอยนะครับ นี่เกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์สองครับ นะครับ คันเร่งครับ ประมาณนี้นะครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โอม story รถไถซิ่งด้วยนะครับ หางที่ลากมาในคลิปที่แล้วนะครับ คันนั้นก็ทะเลทองก็ได้ขายไปแล้วนะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้เชื่อมเลยนะครับ มันหักนะครับ โอ้โหน็อตก็ไม่แน่น น็อตไม่แน่นครับทุกคน อ้าว ทำสีใหม่ครับ สีเขียวครับ หวานแหววแล้วนะครับ นี่นะครับ ระบบเกียร์ก็ดีนะครับ แรงด้วยนะครับ แรงนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมา ถ่ายตอน เดี๋ยวจะไปวิ่งเล่นให้ดูนะครับเอารถไถนะครับ ไป ลองวิ่งดูนะครับ ว่ามันจะแรงแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราติดตามชมคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้รถไถบิ๊กจิ๋วก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โอม story รถไถซิ่งด้วยนะครับ ไปแล้วครับ